สวัสดีนะครับ แตกตื่นกัวฟู่เฉิงกลับบ้านเกิดภรรยา แม้จะเลขหกก็ยังหล่อไม่ส่าง ทำเอาแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว เมื่อพระเอกในตำนานกัวฟู่เฉิง พาครอบครัวกลับไปฉลองตรุษจีนที่บ้านเกิดภรรยาในมณฑล ฮันอุย และแน่นอนว่ามีผู้คนไปรอกันเพียบทั้งชาวจีน ชาวต่างชาติที่อยู่ที่นั่นถ่ายรูปกันอย่างคึกคัก ความน่ารักของกัวฟู่เฉิง นอกจากจะหอบอั่งเปาปึกใหญ่มาแจกแล้ว เขายังเป็นกันเองกับ ผู้คนที่ไปรอเจอ อีกด้วย ไม่ถือตัวแถมยังอบอุ่นและนอบน้อมกับคนอื่น เพราะแบบนี้ไงใครถึงได้รักและติดตาม support ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ .com และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ